ใครที่ชอบศึกฟาดแข้งนะคะขณะนี้กำ
สองปีชายโรงเรียนบ้านไร่วิทยาเซปักตะกร้อโรงเรียนเรียนดีมีคุณธรรมกิจกรรมเด่นอัตลักษณ์ของโรงเรียนครับความรู้ดีมีคุณธรรมกิจกรรมเด่นครับ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนครับเป็นเลิศทางวิชาการสำหรับดรัมเมเยอร์ครับนายวุฒินันท์จุลวุฒิสิกนางสาวสุภาพทองงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติกิตตินนท์เหล็กรองเกียรติศักดิ์ตรีศักดิ์ครับอยู่ในขบวนและรางวัลระดับทองประเภทชมรม To be Number One ระดับประเทศรางวัลเหรียญทองการแข่งขันประจำโรงเรียนครับเทาแดง ขบวนแฟนซีครับการแต่งกายชุดประจำชาติของสมาชิกอาเซียนสิบประเทศครับ สวยงามทีเดียวครับหนองฉางวิทยาอลังการงานสร้างครับงานนี้ เป็นขบวนพาเหรดที่ยาวทีเดียวครับคุณครูสำลีเหลาทองนะครับเป็นการควบคุมดูแลนักเรียนขบวนแฟนซีสวยงามทีเดียวครับชุด มีป้ายชื่อประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วก็ธงแล้วก็มีการแต่งตัวประจำประเทศด้วยนะครับ แล้วก็มีป้ายคำขวัญของจังหวัดอุทัยธานีอุทัยธานีเมืองพระชนกจักรีปาแรดรสดีประเพณีเทโวส้มโอบ้านน้ำตกมรดกโลกห้วยขาแข้งแหล่งต้นน้ำสแกกรังตลาดนัดดังโคกระบือครับโอ้จะมาคว้ารางวัลให้ได้ครับหนองฉางวิทยาเพราะว่าปีนี้ครับได้รับการสนับสนุนงบประมาณถึง หกแสน บาทหนองฉางวิทยาภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการชูชาติสะอาดนะครับอยากจะได้รางวัลนี้มากครับนะฮะ ตอนนี้ทุกคนขบวนพาเหรดครับ ประมาณห้าร้อยกว่าชีวิตครับนะครับลูกเทาแดงทุกคน กำลังแสดงศักยภาพโรงเรียนทุ่งโพวิทยาครับ
ค่ะโรงเรียนทุ่งโพวิ
ใดๆกลายมาโอ้ฟ้าเป็นดังฝน ดับไฟ ภูมิใจไทยร่วมร้อยหัวใจร่วมไฟร่วมหวัง ภูมิพลังแผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ นบน้อมเถิดทูลพระเนื้อกล้าว นารานา
ครับครับรบกวนเจ้าหน้าที่อีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าจะมีการ
อุทัยน่ารัก อุทัยใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักอุทัยน่ารักน่ารัก
โอเคครับเสียงปรบมือ
ต่อไปก็เป็นห้วยคดวิทยาคมแชร์บอลวิทยาคมบาสเกตบอลหญิงสิบห้าปีนะฮะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม
ใจ ของนักกีฬาอันแท้จริง
นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน ตอนนี้ทำการจุดคบเพลิงแล้วนะครับ เรียนทั้งนั้นเลยครับนะเดินลงสนาม เข้มแข็งสวยงามทีเดียวครับนะ
เข้าใจนะแต่ว่ามีหัวเกรียนจริงๆเลย
โรงเรียนหนองฉางวิทยาในนามของสหวิทยาเขตอุทัยนะครับ
ท่าทางเข้มแข็งแต่ จะดูซิว่าเขามีทีเด็ดอะไรนะคะในการแสดงนะคะ ตอนนี้ห้ามใครขัดใจหรือว่าไปคุยด้วยเพราะว่ากำลังนับอย่าง นักแสดงเขาจะไม่คุยกับใครนะคะไม่พูดกับใครเพราะว่าเขากำลังนับอยู่นะคะ <laughs> นับด้วยความกระบี่กระหมัน เดี๋ยวลืมจังหวะใจเย็นๆ จะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะใส่แว่นตาดำเนี่ยเป็นนักเรียนจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นดาราแอบมาเนี่ย ฮะ หล่อกว่าคนอื่นเลยเพราะว่า ผมก็ไม่เหมือนใครนะแล้วก็แถมใส่แว่นตาซะด้วย แกขมักเขม้นจริงๆนะแกนับกันไม่หยุดเลยอ่ะแกกลัวลืม นี่ไม่คุยกับใครเลยนะ ตอนนี้ไม่นึกถึงใครเลยนับอย่างเดียว
ก็เป็นการแสดงถึงความเข้มแข็งและก็ความพร้อมเพรียงนะครับ
แปรรูปขบวนนะเป็นการแปรรูปขบวนนะคะ
ความพร้อมเพรียง ที่อัศจรรย์ก็สวยงามมากๆครับนะ จากนสวครับหนองฉางวิทยาครับนะ ตัวแทนสาวิทยาอุทัยครับสาวิทยาเขตอุทัย ตอนนี้
ท่านี้จะถูกตัดคะแนนไหมเนี่ย
เยี่ยมมากครับ โอ้โห จบไปแล้วครับ
กว่าจะซ้อมเสร็จนะคะรู้สึกว่าเอวจะเคล็ดไปเล็กน้อย
การแสดง นสเกรียนนะครับก็ใช้นักแสดงจำนวนมากครับก็ ทำได้พร้อมเพรียงสวยงามแล้วก็บ่งบอกถึงความเข้มแข็งนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นภาพสวยงามอ่อน